สวัสดีจ้า มาพบกับช่องครัวบ้านนอกกินแซ่บนี่แล้วนะจ๊ะ วันนี้จะพามากินขนมปังจ้ะ เบเกอรี่จ้ะ <laughs> มีเยอะแยะมากมายไล่นะเลยจ้ะ วันนี้เรามากันแบบไม่ต้องเห็นหน้ากันแล้วนะจ๊ะ มาจ้ะ มาชิมกัน ได้กินนมก่อน นมเย็นๆชื่นใจ อันนี้ปังกระเทียมจ้ะ นี่กินหม้อแกงก่อนจ้ะ ชิมหม้อแกงก่อน หม้อแกงไส้เผือกสังขยาจ้ะ หวานมัน อันนี้อร่อยจ้ะ อันนี้อร่อยกินหมดเลย อันกินไม่หมดทุกอันนะจ๊ะ อันนี้เป็นปังกระเทียมจ้ะ ปังเนยกระเทียม ปังเนยกระเทียมจ้า หอมจ้ะ หอมเนยกระเทียม อร่อยดีจ้ะ กินเค้กส้มจ้ะ นี่เรามาเติมน้ำตาลให้กับร่างกาย เค้กส้ม นิ่มจ้ะ เค้กส้ม หอม เค้กส้มก็หอมกลิ่นส้มนะ <laughs> ขนมปังเขานิ่มๆจ้ะ ต่อไปอยากกินอะไรอีก <laughs> นิ่ม อันนี้เป็นปังเนยสด เดี๋ยวลองกินสับปะรดจ้ะ สับปะรด ไส้ ไส้ก็โอเคจ้ะ ก็ไม่มากไม่น้อย สมราคาจ้ะ อันนี้เป็นมะพร้าว ดูไส้มะพร้าว มีไส้อยู่ซีกหนึ่งจ้ะ ขออนุญาตไปเติมน้ำก่อนจ้ะ ลองกินอะไรดี นี่จ้ะ อันนี้เป็นอะไรขนมไข่เหรอ นิ่มมากเลยจ้ะ ดูนิ่ม ลูกเกดก็น่ากิน ใส่ลูกเกดจ้า เป็นเนื้อขนมปังแข็งอันนี้ แต่ลูกเกดใส่เยอะดีจ้ะ กินเข้าไปไม่กี่ชิ้นอิ่มเลยจ้ะ อิ่มน้ำด้วยหรือไงไม่รู้กินน้ำไป กินขนมปังไป ตัวนี้นิ่มจ้ะ นิ่มแล้วก็หอม โอ้โหอิ่ม กินไม่ได้ละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเลยจ้า อิ่มน้ำจ้ะ